ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ ตามที่ผมปล่อยคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าผมจะพามาปรับโหมดของเจ้า ZX10 ที่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ก่อนปรับโหมดผมจะพามาชมของแต่งก่อนนะครับ ว่าผมแต่งอะไรไปบ้างแล้ว ไปกันเลยครับ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้นะครับ หลบรถก่อนหลบรถก่อน ก็เริ่มของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับผมก็จะมีชิวหน้านะครับ เป็นของงานไทยนะครับ ประมาณพันนิดๆแล้วก็ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นของการ์ดหม้อน้ำนะครับ เป็นของ Evotech นะครับ ไหนกล้องเห็นไหมครับ นี่ครับ ลายตะแกรงนะครับ การ์ดหม้อน้ำนี่สำคัญมาก ทุกคนต้องมี โอเคนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีกันล้มหน้านะครับ เป็นของคล้ายทีมแข่งนะครับ WSBK นะครับ เป็นทรงกลวยนะครับ แล้วก็จะมีกันล้มกลางนะครับ ชิ้นนี้นี่ หลักๆเลยนะครับ ชิ้นใหญ่มากเลย แล้วก็มีกันล้มด้านหลังนะครับ เป็นของทีมเหมือนทีมแข่ง WSBK นะครับ3ชิ้นนี้ก็ประมาณ เอาง่ายๆเลยครับ ชิ้นละ 2,500 ครับ ชิ้นกลางนี่ก็ประมาณ 5,000 เป็นไงครับ หนักเอาเรื่องไหม แล้วก็หลักๆเลยก็จะเป็นนี่เลยครับ หนักสุดในรถเลย ก็จะเป็นท่อ SC นะครับ ราคาก็ 33,500 ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เห็นได้ชัดนะครับ ก็ อกนะครับ อกทรงสนามนะครับ อันนี้เป็นร้านของพี่เอนะครับ พี่เอขับ ZX10 อันนี้แนะนำเลยครับ งานแกดี แล้วก็ช่องท้ายนะครับ ก็จะมี ไฟเลี้ยว ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นของ MD แล้วก็ท้ายสั้นนะครับ 7 Speed ครับ สวยๆหนึบๆเลยครับเนี่ย มั่นใจได้เลย หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะพามาชมโหมดนะครับโหมดของเจ้า ZX10 เนี่ยแหละครับที่เราใช้งานกันอยู่ ทุกวันนะครับ มาดูเลยครับ วันนี้ผมจะพามาตั้งค่าแล้วก็ ปรับโหมด บางคนบอกว่า เจ้า ZX10 นะครับไม่มีล็อกรอบออกตัวนะครับโอ้ผมเถียงแน่นอนเลย เพราะว่าผมใช้มาแล้วมัน หรือว่าไม่ค่อยมีคนทำก็เหมือนกันนะครับมาลองดูกันเลยครับ อันนี้ โหมด ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ L นะครับแล้วก็ Traction Control ระดับ 1 รถก็วิ่งไป 9,000 แล้วจะมาตั้งโหมดพื้นฐานนะครับของที่เจ้า ZX10 นี่ต้อง ตั้งเป็นน่ะ เอาเลยนะครับ กดตรงนี้แช่นะครับแล้วก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้ แล้วก็ กดหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะกระพริบนะครับแล้วก็โหมดของกำลังเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะมี L แล้วก็ M แล้วก็ Full นี่คือ แรงม้ามาเต็มครับตัว Full แล้วก็ กดซิลค้างไว้นะครับ แล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่ง กดขึ้นลงนะครับก็จะเป็นแบบ อันนี้น่าจะเป็น Engine Brake นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยอันนี้ก็ได้เป็นนาฬิกา อุณหภูมิรถ อันนี้น่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ครับ Shift light ครับเวลาเราสามารถตั้งได้ตอนเปลี่ยนเกียร์หรือ เราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองตั้งให้ดูอันนี้ผมตั้งประมาณ 10,000 รอบนะครับ ก็เพิ่มขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ 10,000 แล้วก็กระพริบช้ากระพริบเร็วเราปรับได้เลย อันนี้ไม่กระพริบ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้ เซตแล้วก็กดหนึ่งครั้งแล้วก็ปัดหน้าไปอันนี้เลยครับตัวที่ผมจะมา บอกเพื่อนๆนะครับ มันก็คือล็อกรอบออกตัวนะครับมีอยู่3ระดับนะครับ ก็เข้าไปดูเลยครับมีระดับ3 2แล้วก็1ตอนนี้ผมตั้งอยู่ระดับ3มันจะประมาณ 8,000 รอบนิดๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองสตาร์ทแล้วก็สาธิตการใช้นะครับว่ากดยังไง โอเค อันนี้ก็เป็น Quick Shifter นะครับ Quick Shifter เราเปิดที่ on ไว้ Quick Shifter ก็เข้าเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ อันนี้ก็เป็น Engine นะครับ แบบ เราเบรกแล้วรถมันจะไหลไปข้างหน้าอีก ถ้าเราเปิดนะครับ อันนี้ปิดไว้อยู่ มันจะ เวลาเราผ่อนก็หัวทิ่มเลยครับ ตัวนี้นะครับ ฟืบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะบอกนะครับ Launch Control หรือล็อกรอบออกตัวนะครับ มันจะ หนึ่งเลยนะครับ ต้องเปิดไว้ที่โหมด full นะครับ แล้วสองนะครับก็คือ อุณหภูมิห้ามเกิน100องศานะครับ เพราะว่ามันจะ save เครื่องยนต์เราไว้นะครับ เดี๋ยวจะมา สาธิตเลยครับ การสาธิตนะครับก็ กดซิลนะครับ ตัวนี้ซิลตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ start stop พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นี่ครับ ถ้ามันขึ้น Kawasaki Launch Control ตัวนี้ก็แสดงว่าเราไอ้นั่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตว่ามันล็อกยังไงครับนิ่งๆครับมัน ดูแค่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ มันจะล็อกรอบไปเลย แล้วก็ ตอน มันจะหายไปยังไงนะครับ คือไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเกียร์2หรือประมาณเกียร์3หรือความเร็ว120ขึ้นนี่ก็จะปิดตัวลงเองนะครับ แล้วก็ เปิดปิดกุญแจนั่นก็คือ reset ใหม่ หรือเราออกตัวไปแล้วความเร็วได้ที่ มันก็จะปิดเองนะครับ แล้วก็สั่งเปิดใหม่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นบอก ไอการออกตัวนี่ผมยังไม่ ไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับ ผมเลยไม่กล้าออก เดี๋ยว ออกตัวเป็นงูเลยครับ ผมเคยลองมาแล้วยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะ เบิ้ลเสียงท่อตัวนี้ให้ฟังกันนะครับ โอเคนะครับ เปิดเครื่องครับ จะมาชมเสียงท่อกันนะครับ ว่าจะลั่นขนาดไหนนะครับ โอเค ต้องคล่อมรถนะครับ เข้ามาท่อ